คุณผู้ชมคะวันนี้พามาที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นบ้านแพ้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระทุ่มแบนก็ได้นะคะ เรามากันที่นี่เลยค่ะสวนณัฐนันท์ค่ะ หรือที่ใครจะรู้จักทางหลาย ๆ สื่อนะคะ ว่าอาจจะเป็นสวนณัฐนันท์บ้านแพ้วนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเขตรอยต่อทั้งกระทุ่มแบนบ้านแพ้วแล้วก็หลาย ๆ พื้นที่ที่ได้มาดูงานแล้วนะคะ ก็จะได้ชื่นชมสวนเกษตรผสมผสานที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะ มะพร้าวน้ำหอมองุ่นที่ถือว่าเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะคะ ใครที่กำลังท้อ ใครที่กำลังที่คิดว่าจะหาอาชีพใหม่เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของสวนกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินเข้ามาภายในสวนณัฐนันท์แห่งนี้แล้วนะคะ ก็จะต้องมาทักทายเจ้าของบ้านกันนิดนึงนะคะ และพี่เจ้าของบ้านใจดีที่อยู่กับดิฉันนี้นะคะ ก็คือพี่นุชนงนุชปลื้มอุดมค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุชค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้รู้สึกว่าสวนนี้อากาศดีมากเลยพื้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ประมาณ4เกือบ5ไร่ทั้งหมดนะคะเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของบ้านแฟน
ค่ะ
ก็คือตรงนี้เป็นพื้นที่เก่าแก่ของเขา
อ่า
ก็สังเกตว่าเวลาเข้ามามันจะลึกนิดนึงนะคะ ก็คือเข้ามาลึกหน่อยแต่ว่าถนนรถเข้าถึง
ใช่ค่ะ แต่อุดมสมบูรณ์มากเลย
ค่ะ เป็นพื้นที่เกษตรดั้งเดิม
ค่ะ
โซนตรงนี้มันเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่แล้ว เราทำเกษตรกัน
อืม ค่ะ ในพื้นที่เกือบ5ไร่ตรงนี้ทำอะไรบ้างคะ
หลักๆเลยก็คือตรงนี้จะเป็นแหล่งผลิตต้นพันธุ์
ค่ะ
พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์องุ่น
อืม
พันธุ์ฝรั่ง ซึ่งเป็นพื้นเพทางภาคกลางที่ปลูกกันโดยทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสวนที่ใครก็ต้องรู้จักว่าสวนณัฐนันท์เป็นสวนองุ่นที่ขึ้นชื่อเลยค่ะก่อนที่พี่จะมาทำสวนจะทำผลไม้อะไรมากมายอย่างเงี้ยทำอะไรมาก่อนคะ
คือปกติก็เรียนนะคะ ก็จบปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงานก็เป็นพนักงานออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ประมาณ 3-4 ปีอะค่ะ ก็มันมีความรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่ายังไงอะเราเหมือนเราไม่ได้ขยับไปไหนอะเราก็เลยเริ่มมองหางานอย่างอื่นทำด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็ปกติพ่อแม่คือดั้งเดิมทำสวนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะมีพื้นฐานในด้านการทำสวนบ้าง
ค่ะ
แล้วก็พอแต่งงานมาแฟนเขาทำเกี่ยวกับต้นไม้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยหันมาทำอาชีพในการทำต้นไม้เต็มตัว เริ่มจากแรกๆเราทำโดยการออกบูธ
ค่ะ
สังเกตไหมคะว่าจะมีงานเกษตร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคใต้ก็จะเป็นหาดใหญ่ ทางบ้านเรานี่ดังๆก็จะเป็นมหาลัยเกษตร
ค่ะ
ที่เขาจะมีการเปิดบูธขายต้นไม้ใช่
เกษตรแฟร์ค่ะ
เราจะออกบูธตามนั้นเพื่อให้คนได้รู้จักเรา
ค่ะ
มากขึ้น เพราะว่าสวนอย่างที่บอกมันลึก เราก็ต้องออกไปหาลูกค้า พอหลังจากนั้นออกบูธมาตลอดอะค่ะ จนมาเจอช่วงโควิดอะ3 ปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ช่วงโควิดคืองานทุกอย่างหยุดหมด ไม่มีการจัดงาน
อืม
ห้ามรวมตัว ห้ามทำอะไรที่เป็นการรวมกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อป้องกันโรคอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องหันมาทำงานอยู่กับบ้าน
ค่ะ
ก็คือแล้วทีนี้เราจะทำยังไง เราก็เลยคิดว่า
อืม
โลกตอนนี้คือออนไลน์มันใช้ได้
ค่ะแปลว่าเข้ามาช่วยเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งละ
ใช่ เราก็คิดหาวิธีการทำออนไลน์ก็คือขายต้นไม้ออนไลน์
ค่ะ
คือยังทำต้นพันธุ์อยู่เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าวิธีการเข้าหาลูกค้าคือให้ลูกค้าสั่งแล้วเราสามารถจัดส่งได้
ค่ะ
ก็เลยได้เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการทำในยุคโควิดของเราอะค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มค่อยๆให้แฟนเขาทำ YouTube บ้าง มีเพื่อนที่รู้จักกันทำ
ค่ะ
YouTube ก็ให้เขาเข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์ ก็เลยมีคนรู้จักเราเยอะขึ้น
อืมแปลว่าจุดเริ่มจากการที่ทิ้งงานประจำ
ค่ะ
มาทำในอาชีพที่บรรพบุรุษได้สืบสานแล้วก็รักษาต่อยอดไว้ให้นั่นก็คือเรื่องของการทำการเกษตรพอทำแล้วเรามีความรู้สึกมันแตกต่างจากงานประจำไหมคะ
ค่ะ คือมันแตกต่างมาก คือเราไม่ต้องฟิกเวลา อย่างเราไปทำงานประจำเราต้อง8โมงต้องถึงที่ทำงาน5 โมงเย็นเลิกงานกลับมา
ค่ะ
ระหว่างทำงานก็คือทำเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
อืม
แต่อย่างเงี้ยเราก็จะมีเวลาเป็นของตัวเราเองว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง วันนี้รับลูกค้า วันนี้จัดส่งของลูกค้าอะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆทำไปทีละ
ค่ะ
step แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาคิดอีกทีว่าเราจะทำยังไงให้รู้จักกันเยอะขึ้น ก็เป็นการเพิ่มช่องทางขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะเริ่มกันที่2คนหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกหลานในบ้านช่วยด้วยคะ
คือโดยปกติอะคุณพ่อคุณแม่ทำสวนมาดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นด้านของการผลิตผล
ค่ะ
ขาย
ค่ะ
เราก็จะมีความรู้ในเรื่องของต้นไม้ว่าต้นนี้ทำยังไงปลูกยังไงรักษายังไงอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นพื้นฐานเดิมที่พ่อแม่สอนมา
ค่ะ
พอตอนหลังๆเราก็เริ่มทำกิ่งพันธุ์
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งมีคนสนใจเขาก็ถามหากันเยอะขึ้นเราก็มาเริ่มผลิตกิ่งพันธุ์กันขาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
5ไร่ถ้าจำแนกเป็นชนิดเราทำอะไรบ้างคะ
พื้นที่ตรงนี้เราก็มีหนึ่งปลูกต้นพันธุ์ที่จะต้องใช้อย่างเช่นองุ่นเนี่ยเป็นหลักของเรา
ค่ะ
เราก็จะมีการปลูกต้นพันธุ์องุ่นโดยการสรรหาสายพันธุ์ใหม่ๆที่มันเข้ามาปลูกในไทยทดลองปลูกแล้วมันได้ผลแล้วเราก็ค่อยขยาย
อืม
ค่ะแต่ในส่วนของเรื่องพันธุ์มะพร้าวพื้นทางนี้คืออำเภอบ้านแพ้วเนาะรู้จักกันดีก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันดังในเรื่องของมะพร้าวน้ำหอมใช่
ขึ้นชื่อเลยอืม
เราก็จะมีต้นพันธุ์ของเราคือมีแม่พันธุ์ที่เชื่อถือได้แล้วเราก็ขยายลงตามสวนลูกค้าบ้างสวนตัวเองบ้างเพื่อให้ดูว่ามัน
ค่ะ อืม
สายพันธุ์มันนิ่งคงที่เราก็จะใช้พันธุ์ของเราอย่างเงี้ยต่อเนื่องเรื่อยไป
ค่ะ อืมค่ะค่ะก็แปลว่ามีมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะ
มีองุ่น
องุ่นอืม
นะคะแล้วก็จะมีฝรั่ง
ค่ะ
ฝรั่งแต่ก่อนก็จะมีแต่ไส้ขาวเดี๋ยวนี้ยุคใหม่ก็จะมีไส้แดง
อืม อืม
ก็คือพวกหงเป่าสือเฟิ่นหงมี่อะไรเงี้ยตระกูลไส้แดงกำลังดัง
ค่ะ
ตัวไหนที่เป็นไม้ใหม่ๆแล้วมันมีกระแสเราก็พยายามจับไม้ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ลองทดลองดูปลูกดูรักษาดูว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ค่อยทำต่อยอดต่อ
คุยกันรอบนอกพี่นุชไม่ได้จบเกษตรนะคะคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่มีหัวใจใฝ่เรียนรู้แล้วก็จะต่อยอดอาชีพของบรรพบุรุษค่ะในวันนั้นเราเริ่มต้นแล้วเราคิดว่าเราจะต่อยอดมีไปอบรมมีไปอะไรยังไงอีกไหมคะ
เวลาเราไปออกงานเกษตรอะค่ะเขาจะมีจุดที่อบรมที่เป็นของมหาลัยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีบางช่วงที่เราแบบสมมุติเราขายอยู่แล้วเราได้ยินเขาประกาศตรงนี้มีอบรมเรื่องนี้เรื่องนี้เราสนใจเราก็เข้าไปดูเขาก็คือหาเวลาเข้าไปดูอะไรเพิ่มเงี้ยค่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คืออ่าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดความรู้นั่นๆมากๆอย่างเช่นการดูแลการใช้ปุ๋ยใช้ยาก็ถามคุณพ่อคุณแม่เป็นพื้นฐาน
อืมค่ะค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ฟังพี่นุชเล่าให้ฟังแล้วนะคะคงอยากจะทราบแล้วว่าในวิถีชีวิตของพนักงานประจำแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตบนผืนดินผืนนี้ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะแล้วก็ใช้ความชอบของตัวเองนั่นก็คือการทำการเกษตรนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่นุชจะพาเราไปดูหนึ่งตัวอย่างของการปลูกพืชนะคะนั่นก็คือองุ่น
ค่ะ องุ่นค่ะ
ที่ขึ้นชื่อแล้วก็วันนี้นะคะสร้างรายได้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ต้องการอาชีพอยู่ในขณะนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พี่นุชจะพาเราไปปลูกองุ่นกันนะคะเริ่มจากตรงไหนบ้างคะพี่
ก็จะมีโซนด้านนี้นะคะที่เราทำเป็นแปลงเพาะชำก็จะคือเราจะปลูกต้นองุ่นได้เราต้องมีต้นพันธุ์ขึ้นมาก่อน
ค่ะ อืม
นะคะโซนนี้เราก็คือทำไว้รองรับลูกค้าเวลามาสามารถเลือกได้เลย
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นต้นพันธุ์องุ่นของเราที่ทำก็จะมีลักษณะแบบนี้
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็คือพร้อมปลูกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ไซส์นี้ก็คือพร้อมปลูก
อือฮึ
ลำต้นเนี้ยถ้าเป็นชาวองุ่นเขาก็จะรู้กันว่าเราต้องใช้องุ่นป่าขึ้นมาก่อน แล้วก็เสียบตาพันธุ์ดีของแต่ละสายพันธุ์ลงไป
อืม อือฮึ ค่ะ
เลี้ยงจนเขาแตกยอดแล้วเนี่ยไซส์นี้ก็คือมีรากแล้วมียอดแล้วเรา
อ๋อ อ๋อไปปลูกได้เลย
สามารถนำลงปลูกได้เลยเวลาลูกค้าสั่งอะค่ะเราก็จะส่งเป็นไซส์นี้ให้เพราะว่าลูกค้ามือใหม่เยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะนำอันเนี้ยไปแล้วก็นำไปปลูกเราก็จะมีวิธีการปลูกแนบไปให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าจะเป็นกิ่งที่เราทำอะค่ะ อย่างกิ่งอันนี้
ค่ะ
ถือนะคะอันนี้เป็นอันเนี้ยตอทั้งตอก็เป็นป่าเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เสียบตาพันลงไปอย่างตัวนี้ไซมัสแคทลูกค้าสั่งเราก็เสียบให้
อืม ค่ะ อือฮึ
แต่แบบนี้ลูกค้าต้องเอาไปปลูกแล้วก็เลี้ยงให้มันแตกยอดตรงนี้เอง
ค่ะ
ซึ่งเวลาแตกออกมาก็จะลักษณะเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้คือคุณผู้ชมคะอันนี้คือยังไม่แตกแล้วก็ถ้าแตกยอดมาจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้คือต้นพันธุ์สองอย่างนี้สามารถปลูกได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ ต้องรอให้แตกยอดแล้วค่อยปลูกหรือว่าลงได้เลยคะ
เราส่งอย่างเงี้ยหนึ่งลูกค้าลดต้นทุนสองการจัดส่งง่ายถ้าลูกค้าสะดวกปลูกเลยแนะนำปลูกเลยลงแปลงได้หรือไม่สะดวกก็นำไปชำใส่ถุงเราเลี้ยงให้ต้นนี้มันแตก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แบบนี้
ใช่เหมือนกัน
นะคะค่ะ ค่ะพอเราได้ต้นพันธุ์แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันค่ะ
หลังจากเรามีต้นพันธุ์แล้วนะคะเราก็ทำเป็นแปลงขึ้นมาซึ่งแปลงเนี่ยเราก็ขุดจะแปลงเล็กก็ได้แปลงใหญ่ก็ได้ หลุมที่เราเตรียมเนี่ยค่ะเราจะทำเฉพาะหลุมก็คือหลุมเนี้ยเราสามารถขุดกว้างๆได้โรยขี้วัวลงไปแล้วก็เคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นก็นำต้นลงปลูกได้เลยต้นที่เราได้มาคือจะเห็นว่ารอยติดตาอย่างนี้นะคะ ก็จะแตกขึ้นมาด้านล่างนี่เป็นตอป่าอย่างที่เราบอก ด้านบนนี่ก็คือต้นจริงแล้วอันนี้ก็คือปลูกต้นจริงลงไปแล้วอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำทุกวันวันละครั้งองุ่นนะเป็นไม้ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบน้ำแฉะแค่นั้นเอง รดน้ำพ่นยากันเชื้อรากันแมลงได้ปกติค่ะต้นขององุ่นที่พร้อมจะตัดแต่งให้ออกผลนะคะก็จะอยู่ที่ 8-10 เดือน หลังจาก 8-10 เดือนเนี่ยเราสะสมอาหารให้เขาสักช่วงหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งออกได้เลยโครงสร้างก็คือเขาเรียกว่าค้างองุ่นค่ะก็จะทำโครงสร้างขึ้นมา แล้วก็ถ้าหลายท่านถ้าสามารถทำโครงหลังคาซึ่งเป็นพลาสติกมุงได้เนี่ยก็จะทำให้การดูแลมันง่ายขึ้น เพราะองุ่นมันไม่ถูกกับน้ำฝนและน้ำค้างมันจะทำให้เกิดเชื้อโรคง่ายแต่พอมีหลังคาแล้วเนี่ยการดูแลมันทำให้เราสะดวกขึ้นเยอะ ส่วนใหญ่เราจะสอนลูกค้าลูกค้าสามารถคุยกับเราได้ทั้งทางไลน์ทาง โทรศัพท์นะคะก็คือการเลี้ยงกิ่งการอะไรเนี่ยเราสอนให้หมด อย่างถ้าเอาง่ายๆก็คือเทคนิคการเลี้ยงกิ่งแบบก้างปลาไปด้านซ้ายกับด้านขวาความยาวก็คือแล้วแต่ระหว่างต้น ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร3เมตรแล้วก็ให้มันมีกิ่งแตกข้างก็จะเรียกว่ากิ่งก้างปลาอันนั้นคือ1ทรงแต่ถ้าอย่างแบบเนี้ยที่เราเห็นอย่างเนี้ยค่ะอันนี้จะเรียกว่าทรงดาวกระจาย ก็คือไปได้รอบทิศทาง ก็อายุขององุ่นที่เริ่มปลูกเลยก็คือ 8-10 เดือน ในช่วงระยะเนี้ยเป็นระยะเลี้ยงต้น ซึ่งเราใช้การบำรุงดูแลรักษาค่ะ ใช้ทั้งเคมีและชีวภาพผสมผสานกัน จะใช้ชีวภาพอย่างเดียวก็เกรงว่า <laughs> คือมันจะไม่ไหวอะค่ะ ก็เราจะใช้สลับกันไปอย่างนี้ แต่ว่าเราจะมีช่วงเว้นเคมีในช่วงที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็จะทำให้มันเกิดความปลอดภัยขึ้น ก็อันดับแรกบำรุงต้นใส่ปุ๋ยอะค่ะ ก็จะเป็นสูตรเสมออย่างเงี้ยทุกๆ 10 วัน แล้วก็การพ่นยาเริ่มพ่นตั้งแต่ปลูกได้เลย ทุกๆ 5-7 วัน แล้วแต่ว่ามีโรงเรือนหรือไม่มีโรงเรือน กับดูตามสภาพณเวลานั้นๆว่าองุ่นเป็นโรคไหม ถ้ามันไม่ได้เป็นโรคเราป้องกันไว้ดีอยู่แล้ว เราก็สามารถเว้นช่วงการให้ยาได้ ก็จะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อรา เพลี้ยหนอนแมลง พวกนี้คือเราต้องฉีดพ่นให้เขาบ้าง เพื่อให้มันเจริญเติบโตได้ดี ทำในแนวทางป้องกันดีกว่าที่เวลามันเกิดโรคแล้วเราไปรักษาอย่างเงี้ยมันจะยาก บางท่านทำจนโตขึ้นร้านแล้ว เป็นเชื้อราก็ต้องตัดกิ่งออกใหม่แล้วเลี้ยงใหม่ก็เสียเวลา ฉะนั้นจะบอกลูกค้าว่าให้พ่นยาป้องกันไว้เรื่อยๆ มันจะดีกว่า ค่ะ หรือเราอยากใช้ชีวภาพก็เทียบกันกับตัวชีวภาพที่เรารู้ว่าสมมติชีวภาพนี้ป้องกันเชื้อราได้ เราก็จะใช้ตัวนี้มาใช้เทียบกันได้ 10 เดือน เต็มที่ก็คือ 10 เดือน แล้วก็สะสมอาหาร องุ่นต้องสะสมอาหารก่อนสักเดือนนึง แล้วก็ตัดแต่งกิ่งอันนี้สำคัญ ถ้าไม่แต่งกิ่งมันจะไม่มีตาให้มันออกช่อดอก ถ้าเราแต่งกิ่งปุ๊บเขาจะแตกออกมาเป็นดอกออกมา มันเป็นวิธีการหนึ่งของการทำองุ่น สะสมอาหารทางดินเราก็ใช้ปุ๋ยเหมือนกัน สูตรก็จะมีตัวหลังสูงอะค่ะ 8 24 24 อันนี้ให้ทางดิน กับพ่นทางใบจะเป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำ สูตรตัวกลางสูงๆ ซึ่งเป็นสูตรเพิ่มดอก เราก็จะให้อย่างเงี้ยทุกๆ 10 วัน 10 วันครั้งหนึ่งก็ประมาณ4 ครั้งก็จะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆก็ถ้าเราสะสมอาหารได้แล้วเนี่ยเราครบระยะเวลาแล้ว เราจะงดน้ำเลย ไม่ให้น้ำเขาเลยอะค่ะ ประมาณ 7-10 วันหรือ 15 วัน ให้สังเกตจากใบ เวลาที่เรากำไปสมมติกำไปอย่างเงี้ยใบยังเหนียวอยู่ อันนั้นก็งดน้ำต่ออีกหน่อยนึง ให้ใบมันกรอบ เราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งได้เลย เพื่อให้ติดดอกออกผล เป็นการเหมือนกระตุ้นเขาอะค่ะ เพราะว่าแต่ละกิ่งที่เราตัดอะค่ะ อย่างสมมติกิ่งนี้อะ อันนี้ก็จะสังเกตชัดคือกิ่งนี้เราโดนตัดไปแล้วเห็นไหมคะ แล้วกิ่งที่เขาแตกออกมาใหม่เนี่ยเขาจะแตกมาเป็นช่อดอก แล้วก็ถึงจะเป็นลูก ก็บำรุงทางดิน ก็เราก็ยังให้ปุ๋ยอยู่จะเป็นสูตรเสมอ แล้วก็พอ 60 วันไปแล้วก็เป็นสูตรบำรุงผล ก็คือตัวหลังสูง 13 13 21 หรือ 8 24 24 ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงบำรุงผลแล้ว ส่วนทางใบเนี่ยก็ป้องกันโรค เชื้อราหนอนเพลี้ยแมลงเหมือนเดิม คือให้บางๆจางๆ ไม่ต้องให้เข้มข้นมากอะค่ะ ให้ป้องกันไว้แค่นั้นเอง พอ 1 เดือนก่อนเก็บเกี่ยวก็คืองดการให้ยาทุกอย่าง หยุดเพื่อที่ว่ามันจะไม่ไปสะสม แต่ละสายพันธุ์จะอยู่ที่ 100 ถึง 120 วัน มันจะนับได้ตั้งแต่เราตัดแต่งกิ่งเลยอันนี้เราจะกำหนดระยะเวลาได้ มันอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะตอนนี้คือในไทย อากาศมันแปรปรวนนะเนาะอย่างสังเกตมาเมื่อต้นธันวายังมีฝนซึ่งมันจริงๆมันไม่ใช่ฤดูของฝนแล้ว <laughs> เพราะฝนว่าอุปสรรคใหญ่ก็คือองุ่นเนี่ยถ้าออกผลออกช่อดอกถ้าน้ำเข้าไปเยอะ มันจะสลัดเลยร่วงก็จะไม่ติดเป็นลูก คือเราควบคุมสภาพอากาศไม่ได้แต่ว่าทุกๆปีอะค่ะเราก็จะนับช่วงเวลาคือปกติก็จะตัดแต่งตั้งแต่กันยาตุลาเพื่อไปให้ออกช่วงปีใหม่ ผลผลิตจะออกได้ช่วงปีใหม่พอดีอย่างเงี้ยเราจะนับระยะเวลาได้แต่ถ้าสภาพอากาศเงี้ยควบคุมไม่ได้บางทีเราก็ต้องทำใจแต่เราก็ ควบคุมให้ดีที่สุดก็คือช่วงฝนตกช่วงอะไรเราก็พยายามดูเขาหน่อยว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงเชื้อโรคลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะศัตรูขององุ่นโดยส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรคซะมากกว่าเชื้อรานี่อันดับหนึ่ง อย่างที่บอกก็คือถ้าไม่ชอบน้ำฝน 1การทำโรงเรือนช่วยได้2การฉีดยาช่วยให้ครบตามระยะเวลาอย่าปล่อยทิ้งนานเกินไป มันถึงจะช่วยได้อะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นโรคถ้าสมมุติตอนช่วงเป็นช่อค่ะเชื้อราลงช่อเป็นแอนแทรคโนสเป็นอะไรเงี้ย ทำอะไรไม่ได้ลูกค้าตัดทิ้งอย่างเดียวแต่ถ้าบางสายพันธุ์อย่างไว้มะละกา60วันแล้วเจอช่วงจังหวะอากาศไม่ดี ช่วงนั้นตัดแล้วส่งลงดองได้ ก็ถ้าสำหรับคนที่ทำใหม่ๆแล้วกลัวว่าการตลาดจะไปไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าณยุคสมัยนี้โซเชียลมาแรงเราใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์โดยส่วนใหญ่เราจะทำองุ่นแล้วก็ควบคู่กับการทำอย่างเช่นทำคาเฟ่เปิดร้านน้ำร้านอะไรเงี้ยแล้วมีองุ่นเป็นตัวดึงลูกค้าคือตอนที่เขามีผลมีอะไรมันน่าสนใจก็จะเป็นการดึงลูกค้าได้ทางหนึ่งแล้วก็ถ้าถามว่าถ้าทำเยอะๆการตลาดก็จะมีตลาดรองรับ แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราทำโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางหมายความว่าเวลานั้นเราก็คือตัดผลขาย ขายทางออนไลน์หรือไม่ก็เปิดสวนให้ลูกค้าเข้าชมอันนี้คือจะได้ราคาดีกว่าการส่งพ่อค้าคนกลาง ก็ถ้าสมมุติว่าต้องทำโรงเรือนด้วยก็จะมีทุนไม่ต่ำกว่า 100,000 นะคะมันจะไปหนักตรงโรงเรือนแต่โรงเรือนมันอยู่กับเราระยะยาวนะคะ แต่ถ้าไม่มีโรงเรือนก็จะลดหลั่นกันลงมา 50,000 60,000 เราแนะนำให้ทำจากแปลงเล็กๆก่อนเพื่อเราจะได้ศึกษานิสัยของเขาลูกค้าที่เป็นมือใหม่ๆอะค่ะจะได้รู้จักเรียนรู้ไปกับเขาก่อนเพราะว่าปีนึงเนี่ยก็จะสำเร็จชุดแรกแล้วคือมีผล1ชุด นะคะพอปีนึงเราทำได้เราค่อยเริ่มขยายต่อไปอันนี้คือเราแนะนำลูกค้าอย่างนี้นะคะคือถามว่าอยากขายได้เยอะๆไหมอยากขายได้เยอะๆแหละแต่เราก็ไม่อยากให้ลูกค้าต้องเสี่ยงเราก็เลยบอกลูกค้าว่าให้เริ่มจากแปลงเล็กๆก่อนแล้วแต่กำลังของเราที่เรามี แล้วพอหลังจากนั้นเราจะขยายเราก็ค่อยว่ากันใหม่ ก็ถ้าอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่คนจะหันมาทำการเกษตรกันเยอะเพราะว่าหนึ่งมันก็ทำให้เรา อย่างน้อยคือยังขายไม่ได้แต่เราก็มีกินเองเราทำอย่างอื่นควบคู่ด้วยอาจจะเป็นพืชผักเป็นไม้อย่างอื่นที่เป็นไม้ล้มลุกควบคู่กันไป ซึ่ง เราต่อยอดโดยการใช้ออนไลน์ในปัจจุบันมันช่วยได้เยอะ ถ้าทำอย่างแปลงขนาดนี้นะคะ อย่างน้อยๆ ถ้าเปิดให้เข้ามาชมสวนตัดในสวนเองได้ 1 กิโลละตั้งราคาที่ประมาณโลละ 250 สำหรับสายพันธุ์ใหม่ๆที่เราปลูกนะคะโรงเรือนหนึ่งก็ได้อยู่นะเป็น100 กิโลนะคะ 20,000 ถึง 30,000 บาท เรา ต่อรอบ เพราะว่าองุ่น1ปีเนี่ยสามารถทำผลผลิตได้ประมาณ 2 รอบ ค่ะ 2 ถึง 3 รอบเลย ไม่ได้ทำปีละครั้ง ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือ add ไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ได้นะคะ ก็คือ 090-949-1814 อันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์ลูกค้าสะดวกก็ add ไลน์ทิ้งไว้ ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวเราเข้าไปตอบให้ หรือรีบก็คือเร่งด่วนก็คือโทรมาคุยเราได้เลย เราแนะนำทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกการดูแล แม้กระทั่งการทำโรงเรือนนะคะ เพราะว่าเราทำเต็มระบบ เมื่อลูกค้าต้องการก็คือลูกค้าอยากได้อะไรเราทำให้หมดเลย อย่างโรงเรือนเราก็มีทีมงานทำของเรา ก็คือทำทั้งโรงเรือนปลูกต้นให้มีระบบน้ำเบ็ดเสร็จหลังจากนั้นลูกค้าดูแลต่อโดยเราเป็นคนแนะนำ ก็คือถ้าเราไม่เป็นเลย ลูกค้าต้อง <laughs> อดทนนิดนึง ค่อยๆเดินกันไปทีละขั้น อย่างมีปัญหาปุ๊บเรามาคุยกันว่าตรงนี้เกิดปัญหาแล้วทำยังไงแก้ยังไงเราค่อยๆแก้ คือไม่ใช่พอเจอปัญหาปุ๊บลูกค้าทิ้งเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่สบายใจ เราอยากให้ลูกค้าทำจนออกผลผลิตได้เลย อย่างนั้นนะคะ คือเราเริ่มแรกลูกค้าไม่รู้เนี่ยขอให้อดทนนิดนึง เพราะว่าไม้ทุกอย่างอ่ะมันต้องมีการเรียนรู้กับเขาก่อนว่าลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไง เราก็ถึงจะค่อยๆต่อยอดออกไปได้ ก็ถ้าเป็นในส่วนตัวของเราเองนะคะ เราทำด้านการเกษตรแล้ว เวลามีผลิตภัณฑ์ผลิตผลใหม่ๆ ไม้ตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราพยายาม เก็บเกี่ยวแล้วก็เอาเข้ามาทดลองทำให้ได้เร็วที่สุดอ่ะ เพราะในแหล่งเกษตรเนี่ยคือใครทำก่อนรวยก่อนได้ก่อน เราก็เลยต้องเปิดใจว่าเวลามีอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ หาแหล่งใหม่ๆ พันไม้ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเข้ามา เผื่อตัวนี้มันเงียบไปตัวใหม่เข้ามาแทน เราก็จะมีตัวทดแทนกันเข้ามาได้เรื่อยๆ แต่การเกษตรไม่มีวันตายนะ มันไม่หยุดนิ่ง
กิ่งหลักใช่ไหมคะแล้วก็แขนง
ใช่ ใช่
มันจะต้องตัด ทุกทุกเท่าไหร่เหมือนฝรั่งไหมคะ
จริงๆแล้วอะระยะการเลี้ยงกิ่งอะ
ค่ะ
กิ่งหลักเนี่ยเขาจะเรียกว่ากิ่งอาร์มคือก็คือนึกถึงแขนมีไปสองข้าง
ค่ะ แขนเราเป็นอาร์มอาร์มแปลว่าแขน
แล้วก็ใช่แล้วก็จะมีกิ่งเคน
<laughs> อืม
มันก็จะออกตามแขนเราอย่างนี้สองข้างกิ่งเคนเนี่ยเราเลี้ยงความยาวแค่1เมตรถึง1เมตร20เราเบรกยอดก็คือเด็ดยอดปลายๆไว้นิดนึงนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่ให้ยาวกว่านี้
ใช่ไม่ให้ยาวกว่านี้แล้วก็เนี่ยเลี้ยงไปจนได้8เดือนแล้วก็สะสมอาหารแต่เวลาตัดอะค่ะจากกิ่งนี้ออกมาเราเลือกตัดแค่5
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อ่าฮะ
ถึง 7ตา
5-7 ตาคือ
ใช่นับข้อใบ
นี่คือตาเหรอคะ
ใช่ข้อใบหนึ่งข้ออย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งข้อเขาจะเรียกว่าตา
อืม ค่ะ
เราก็นับด้านนี้ดีกว่าเห็นชัด
อ๋อฮะ
อันเนี้ยค่ะก็จะมี1 2 3 4 5 6 7แล้วตัด
ตัด
แล้วก็ใบที่เหลือรูดทิ้งให้หมด
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยทุกกิ่งที่มี
แล้วมันก็จะยาวต่ออ๋อไม่ต่อสิคะเพราะเราตัดออกแล้ว
ค่ะตอนตัดแต่งกิ่งใช่ตัดแล้วเราก็จะตัดไปเลยก็เพื่อให้เขาแตกแขนงออกมาเป็นช่อดอก
รูดทำไมคะ
เพื่อทำให้เขาแตกได้เร็วขึ้น
ตอนนั้นคือตอนที่เราสะสมอาหารเหรอคะ
สะสมอาหารเสร็จแล้ว
อ๋อ
งดน้ำแล้วเขาเรียกว่าช่วงตัดแต่งกิ่ง
อ๋อ อืมค่ะโอ้โหงามมากเลยอันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะ
ด้านนี้ถ้าต้นนี้เรียกสกาลอตต้าจริงๆแปลงนี้มันรวมสายพันธุ์
อ๋อ
ด้านหลังลูกเขียวๆใหญ่ๆนั่นเรียกออทัมกรีด
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ขาวๆอย่างนี้เรียกเซนทเนียน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จะไปมีด้าน
อันนี้นี่ ยาวเลยค่ะ
ตัวนี้ค่ะพันธุ์เขาจะเรียกสวิสซัพพายแต่คนไทยชอบเรียกนิ้วแม่มดดำ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าลักษณะเขาจะเหมือนนิ้
อาหารนิ้วมือ
วมือแล้วก็ก้นจะบุ๋มๆเขาจะเรียกนิ้วแม่มดดำ
ค่ะ แสดงว่าเมื่อกี้พี่นุชบอกว่าดำแสดงว่าตอนนี้คือยังเขายังไม่สุก
อันนี้ยังเป็นผลอ่อนอายุอยู่ที่ 65 วันอายุเก็บเกี่ยวอยู่120
อ๋อ ค่ะ
วันเท่ากับเดินทางมาครึ่งทางแล้ว
ครึ่งหนึ่งอ๋อ
เดี๋ยวรออีกครึ่งทาง
อืม
ด้านนี้ก็จะมีของญี่ปุ่นตัวนี้เป็นมานิเคียวแก่จัดก็จะสีแดงเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ โอ้โห เออผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายช่วงมีช่วงท้อบ้างไหมคะพี่
มีถามมีช่วงท้อก็คือมีตอนช่วงที่เจอฝนหนักๆแล้วก็ตายและองุ่นเพราะว่าบางส่วนของเราทำนอกโรงเรือน
ค่ะ ค่ะ อ๋อฮะค่ะ
ก็คือนั่งมองเขาอย่างเดียวว่าขอให้รอดปลอดภัย <laughs> คือเราก็ป้องกันเต็มที่แล้วแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องทำใจ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะสุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือความรู้ที่เราได้จากพี่นงนุชนะคะซึ่งถือว่า
ค่ะ
ท่านบอกเราไม่ได้ปิดบังเลยใครที่กำลังท้ออยู่ใครที่กำลังคิดว่าชีวิตนี้ฉันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะการเกษตรโดยเฉพาะสวนณัฐนันท์แห่งนี้ก็ยังรอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่อยากให้พี่นุชฝากให้กำลังใจทิ้งท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็สำหรับหลายๆท่านนะคะที่ไม่รู้จะทำอะไรลองมองดูรอบๆตัวเราอะค่ะถ้าเรามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆมันสามารถสร้างรายได้ได้จากงานเกษตรนะคะลองดูว่าเราจะปลูกอะไรขึ้นมาก่อนเราจะทำอะไรเป็นไม้ยืนต้นเราจะทำอะไรเป็นไม้เสริมซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะ ต่อยอดให้เราอยู่ได้ แต่ถ้าหากท่านใดคิดไม่ออกจริงๆเราก็โทรมาคุยกัน
ค่ะ
ว่าเราจะทำอะไรดีมีพื้นที่อยู่เท่านี้2ไร่3ไร่อยากเริ่มอะไรก่อนอย่างเงี้ยเรามาคุยกันได้แบ่งปันกันไป
ค่ะทิ้งท้ายเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้คุณผู้ชมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะพี่นงนุชปลื้มอุดมนะคะหรือพี่นุชเจ้าของสวนณัฐนันท์ พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็พันธุ์องุ่นนี้นะคะที่บ้านแพ้วสมุทรสาครขอบพระคุณพี่นุชค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะอยากจะส่งต่อให้เป็นกำลังใจกับทุกท่านแม้ว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วยังมีหลายท่านที่ยังขนขวายหาอาชีพที่จะเป็นรายได้ให้ครอบครัวได้มั่นคงก็อย่าลืมนะคะเราทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แล้ววันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ